เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าแจ็คพอตแตกกันอีกแล้วล่าสุดตะลึงโผ 14 สาวไทยเราเปลี่ยน 1 คนโค้ชออสเลือกใช้ดาวรุ่งในการเล่นซีเกมในครั้งนี้ซึ่งก็ทำเอาเวียดนามเนี่ยคอมเมนต์ถล่มทลายครับเราจัดหนักจัดเต็มแต่ยังมีดาวรุ่งสอดแทรกเข้ามาพร้อมกับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับก็คือล่าสุดนั้นโชว์โหดกับ U15 ไทยเราสามารถโค่นจีนโค่นแคนาดาได้แบบสุดมันเลยกับรอบแบ่งกลุ่มศึกวอลเลย์บอลนักเรียนโลกแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้มาเริ่มจากไล่เรียงรายชื่อ 14 สาวในเรากันก่อนกับชุดตัวหลักซีเกมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าประกาศโผออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลายเป็นว่าโค้ชออสเนี่ยเปลี่ยนนะครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าในหน้าการแข่งขันเว็บไซต์ซีเกมเนี่ยจะเปลี่ยนอยู่1คนกับผู้เล่นตำแหน่ง middle block ซึ่งเหมือนโค้ชออสเนี่ยจะเลือกใช้ดาวรุ่งสอดแทรกขึ้นมาชุดนี้ครับเป็นชุดที่จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมแทบจะไม่ได้มีการใส่ดาวรุ่งเข้ามามากมายก็เปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนกับตำแหน่งหัวเสาซึ่งกัปตันทีมเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้ครับชจรโมกศรีถัดมาก็เป็นอัจฉราพรคงยศศศิภาพรจันทวิสูตรกติกาแก้วพินวาลิสราศรีทาเลิศส่วนตำแหน่งบีหลังครับเอามาเพียงคนเดียวหยิบยกมาคนเดียวก็คือพิมพิชยากกรำกลายเป็นว่าควีนทีมของเราเนี่ยรับบทคนเดียวเลยครับหลังจากที่ธนจาเนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้มาร่วมแคมป์ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้อีกตำแหน่งหนึ่งครับที่อยากจะพูดถึงมากๆก็คือตำแหน่งบอลเร็ว middle block ตำแหน่งนี้แหละครับที่โค้ชออสมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น1ตำแหน่งไล่เรียงมาตั้งแต่คนแรกนะครับก็เป็นทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตน์ธนพันธ์วารุณีการรำซึ่งมาแทนที่ของกัญญารัตน์นี่ก็ถือว่าแปลกเหมือนกันนะครับเหมือนโค้ชออสจะเลือกใช้ดาวรุ่งกับตำแหน่ง middle block มากกว่าคือกัญญารัตน์ขุนเมืองเนี่ยก็เป็นตัวหลักทีมชาติอยู่แล้วนะครับสามารถสอดแทรกในตำแหน่งบอลเร็วได้โดยเฉพาะเนชั่นลีกเนี่ยก็มีมิติการเล่นที่ถือว่าแตกต่างกับบอลเร็วตัวหลักของเราทั้งทัดดาวและก็หัตถยาอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกตำแหน่งหนึ่งครับลิเบโร่กันบ้างติดมาทั้งหมดเนี่ย2คนครับคนแรกเป็นปิยนุชแป้นน้อยคนที่2เป็นน้องกัญญารัตน์คำวงส่วนตำแหน่งเซตเตอร์นะครับก็ยังมี2คนเหมือนเดิมก็เป็นพรพันธ์เกิดปราดกับณัฐฐานิชาใจแสนนี่แหละครับอันนี้คือ14รายชื่อสาวในเราที่อัปเดตออกมาล่าสุดอย่างเป็นทางการจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ต้องบอกเลยว่ารายชื่อเนี่ยถือว่าผิดคาดเยอะมากนะครับที่เราแทบจะไม่ได้มีตำแหน่งดาวรุ่งเลยเอาล่ะอีกปัจจัยหนึ่งอาจจะเป็นการแข่งขันซีเกมในบ้านด้วยเพราะว่าเราจะไปพลาดเหรียญทองไม่ได้นะครับงานนี้เราก็ต้องคว้าทองมาเหมือนเดิมซึ่งคู่แข่งสำคัญเนี่ยคงหนีไม่พ้นเวียดนามครับเพราะเวียดนามเขาจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินการที่เราจัดเต็มออกมาแบบนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้เลยนะครับว่าซีเกมครั้งนี้เนี่ยอาจจะ ดุเดือดและก็ดุดันมากกว่าเดิมเพราะแต่ละปีเนี่ยเราไม่น่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้เลยซึ่งพอเราประกาศรายชื่อออกมาแบบนี้ครับเวียดนามเองก็อกสั่นขวัญผวาเลยว่าเฮ้ยสาวไทยเราทำไมจัดหนักจัดเต็มไหนบอกว่าจะมีการ rotation ดาวรุ่งแต่ว่าไม่ได้มีการส่งมาเลยเอามาเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะครับมาเรื่องมาที่คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทีมไทยเล่นดีนะแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยไม่ค่อยมีไหวพริบซึ่งผมเองก็จะชอบวิธีการเล่นของญี่ปุ่นมากกว่า <laughs> อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าณเวลานี้เนี่ยเวียดนามยังเอาชนะไทยไม่ได้เลยพยายามรักษาอันดับ2ของภูมิภาคไว้เพื่อบรรลุเป้าหมายอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไทยได้แข่งกับเนเธอร์แลนด์และก็ญี่ปุ่นกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกล่าสุดเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงฝีมือของพวกเขาเซตเตอร์อย่างพรพันธ์ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากเวียดนามเองเป็นทีมที่เอาชนะได้ยากพยายามชนะสัก1เซตเนี่ยรับรองว่าโอเคในการเล่นกับไทยเมนต่อมาครับเขาบอกว่าพูดให้ถูกก็คือไทยติด top 10 ของโลกเวียดนามไม่มีทางชนะหรอกนั่นแหละคือความจริงเซตเตอร์ของไทยนั้นวิเศษมากและเกมรุกของไทยก็สูสีกับฝั่งเวียดนามสูสีตรงไหนครับเราเนี่ยเกมรุกเด็ดขาดมากๆนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าแพ้หรือชนะเป็นเรื่องปกติทีมที่แข็งแกร่งและก็มีทักษะมากกว่าก็จะชนะแค่เล่นเต็มที่ก็พอแล้วเมนต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยนั้นมีความเหนือกว่าในหลายด้านเลยนะทางทรัพยากรบุคคลกลยุทธ์และคุณลักษณะส่วนบุคคลซึ่งก็มีความหลากหลายรวมถึงยืดหยุ่นมากๆอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่ารู้จักตัวเองรู้จักศัตรูของคุณและเวียดนามเนี่ยจัดดีเท่าประเทศไทยได้อย่างไรอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยยังต่ำกว่าทีมชาติไทย1ระดับมีโอกาสเป็นแค่ 20% เท่านั้นถ้าเกิดว่าอยากจะชนะพวกเขาในการแข่งขันซีเกมดูจากการประกาศรายชื่อออกมาแบบนี้ฉันคิดว่าทีมไทยเนี่ยไม่ได้มีการอ่อนด้อยและตั้งเป้าหมายคือเหรียญทองซีเกมอย่างแน่นอนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าเรามักจะไม่ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างถูกต้องจึงมักถูกฝ่ายตรงข้ามเอาเปรียบหากว่าเราผ่านจุดนี้ไปได้เราก็มีโอกาสทีมไทยเนี่ยเป็นคลาสเนชั่นลีกแต่ต้องไม่เอามาเปรียบเทียบกับเวียดนามที่เป็นคลาสของซีเกมโอ้โหเมนนี้ขนลุกนะครับนี่เป็นคอมเมนต์จากฝั่งเวียดนามนะหลังจากที่เห็นประกาศรายชื่อสาวไทยเราก็ตกตะลึงกันตาแตกเลยครับเพราะไม่น่าเชื่อเหมือนกันผมเองก็ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันจะแข่งขันเนี่ยในวันที่ 10 ถึง 15 ธันวาคมที่อินโดสเตเดียมหัวหมากซึ่งเกมรอบแรกเนี่ยคงไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็จะไปเล่นในเกมรอบที่ 2 มากกว่าที่เราจะมีโอกาสนะเจอกับเวียดนามเจอกับอินโดและก็ฟิลิปปินส์ก็คงต้องรอติดตามกันนะครับตามต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับเรื่องนี้กลายเป็นเวทีระดับโลกที่ยิ่งใหญ่มากๆเมื่อการแข่งขันล่าสุดกับวอลเลย์บอลนักเรียนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีในตามข่าวเนี่ยอาจจะเงียบหน่อยนะครับแต่ว่าผลงานเนี่ยไม่เงียบเลยเพราะด้วยฟอร์มการเล่นของน้องๆชุดนี้สามารถโค่นทั้งจีนสามารถโค่นทั้งแคนาดาได้แบบเสร็จสรรพกลายเป็นอยู่หัวตารางขึ้นไปในทันทีซึ่งรายการนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับก็คือศึกวอลเลย์บอลนักเรียนโลกโดยแข่งขันกันทั้งสิ้นเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มโดยเกมแรกน้องๆสาวไทยเราครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการไล่ต้อนเอาชนะเจ้าภาพจีนไป2-0 เซตก็สามารถคว้า3คะแนนแรกได้สำเร็จนะครับเซตแรกก็ชนะไป 25-20 เซตที่2ชนะไป 25-22 ซึ่งการแข่งขันเกมนั้นสาวไทยเราเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างมั่นใจครับอาศัยเกมรุกที่เฉียบคม ผสมผสานกับเกมรับที่เหนียวแน่น และก็สามารถควบคุมจังหวะสำคัญของเกมได้ดี รวมไปถึงปิดเซตได้อย่างมีคุณภาพ ท่ามกลางเสียงเชียร์ส่งกำลังใจจากทั้งนักกีฬาของไทยเราเอ่ยผู้ฝึกสอนก็เลยชนะไปในเกมนี้ ส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเราจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็คือการเจอกับแคนาดา ซึ่งเกมนี้ครับน้องๆสาวเราก็ชนะไปได้อีก2-0 เซตและคว้า 6 คะแนนเต็มเลยครับการแข่งขันเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น โดยเซตแรกครับเอาชนะไป 25-6 เซตที่ 2 เอาชนะไป 25-10 และเกมต่อไปจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้เวลา 9:30 น.ครับจะไปเจอกับทีมชาติเซอร์เบีย ก็คือตอนนี้เนี่ยออกสตาร์ทได้อย่างมั่นใจมากๆนะครับอาศัยจังหวะการเสิร์ฟที่มีความแน่นอนนะประกอบกับการยืนตำแหน่งครับที่ดีและก็เกมรุกเฉียบคมมากกว่าทำให้เราเนี่ยควบคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบทั้ง 2 เซตเลยและก็ชนะแบบสวยงามกับเกมที่2นะครับเก็บเพิ่มไปอีก 6 คะแนนในรอบแบ่งกลุ่มสาย B ซึ่งเกมต่อไปครับเราก็จะไปเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนั่นแหละครับเดี๋ยวต้องมาตามรอเชียร์น้องๆเราต่อเพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถพลิกชนะได้แบบเข้ารอบลึกได้กับวอลเลย์บอลนักเรียนระดับโลกเป็นชิงแชมป์โลกเลยในรุ่นอายุไม่เกิน15 ปีมันก็จะเพิ่มอัปเกรดมาตรฐานของน้องๆสาวไทยเราได้อีกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องจับตากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆชุด U15 ปีหรือว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมชายซีเกมเนี่ยก็เตรียมพร้อมกันทั้งหมดแล้วอย่างวอลเลย์บอลชายนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันแบบเร็วๆหน่อยกับรายชื่อ 14 ผู้เล่นโดยเป็นโค้ชปาร์คที่เป็นกุนซืออยู่นะครับโดยตำแหน่งหัวเสาครับก็มีชัยวัฒน์ถุงคำอนุรักษ์พันรามสุวิทย์มหาสิริโยธินสุปกรณ์เจนไทยสงฆ์ตำแหน่งบีหลังครับก็มีอมรเทพและก็นภาเดชตำแหน่งมิดเดิลบล็อกครับก็มีอนุชิตทูปประดิษฐ์กฤษดาประเสริฐลิเบโรก็มีธนพัฒน์ณัฐพงษ์และก็เซตเตอร์นั้นก็มีบุญฤทธิ์กับณรงค์ฤทธิ์ซึ่งวอลเลย์บอลชายเนี่ยจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่ 13-19 ธันวาคมนี้ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามให้กำลังใจนักกีฬาไทยเราได้กับการแข่งขันซีเกมถึงแม้ว่ากระแสซีเกมตอนนี้การจัดการแข่งขันมันจะเรียกว่าค่อนข้างห่วยแบบไม่มีความพร้อมทั้งที่เราเนี่ยรับรู้มาประมาณ2ปีได้สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยแต่ว่าอย่างน้อยๆครับเราก็จะล่าแชมป์แล้วก็คว้าเหรียญทองอย่างแน่นอนโปรแกรมของสาวเราชุดใหญ่เนี่ยจะเจอกับสิงคโปร์ก่อนและก็จะมาเจอกับฟิลิปปินส์รอชมรอตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย